แน่นอนต่อไปนี้คือสคริปต์รีวิวเจ็ต 2025 Siam Jet Rider ความยาวประมาณ 1,400 คำสำหรับช่อง Skyline jet vibes ไม่มีหัวข้อและไม่มีคำบรรยายฉาก ปี 2025 วงการเจ็ตส่วนตัวในเอเชียต้องสั่นสะเทือนอีกครั้งกับการเปิดตัวของ Siam Jet Rider เจ็ตลำใหม่จากทีมผู้พัฒนาไทยที่ร่วมมือกับผู้ผลิตระดับโลกเพื่อนำเสนอเจ็ตหรูที่ออกแบบมาโดยเฉพาะสำหรับนักเดินทางระดับ high-end ที่ต้องการทั้งความเร็ว ความสบายและความสง่างามที่ไม่เหมือนใคร เจ็ตลำนี้ไม่ได้มาเพียงเพื่อแข่งขันกับตลาด แต่เพื่อสร้างมาตรฐานใหม่ให้กับการเดินทางในระดับที่เหนือกว่า รูปลักษณ์ภายนอกของ Siam Jet Rider โดดเด่นด้วยดีไซน์ที่ผสมผสานระหว่างความโฉบเฉี่ยวและความล้ำสมัย โครงสร้างของเครื่องบินใช้วัสดุผสมระหว่างคาร์บอนไฟเบอร์เจเนเรชันใหม่และโลหะเบาพิเศษจากอุตสาหกรรมอวกาศ น้ำหนักเบากว่าเครื่องบินทั่วไปในระดับเดียวกันถึง 15%ส่งผลให้ประสิทธิภาพการบินสูงขึ้นและลดการใช้เชื้อเพลิง ลำตัวเครื่องมีลักษณะเพรียวและยาว ตัวปีกออกแบบในรูปแบบ Reverse Sweep เพื่อเพิ่มแรงยกและลดแรงต้านอากาศ บริเวณหัวเครื่องมีการออกแบบในแนวแอโรไดนามิกสูงสุด ตัวกระจกหน้าห้องนักบินเป็นแบบ Seamless Canopy ไม่มีรอยต่อทำให้ลู่ลมและเสริมความแข็งแรง กระจกเคลือบสารป้องกันแสงสะท้อนและกรองรังสี UV ได้ถึง 99%ช่วยเพิ่มความปลอดภัยให้กับนักบินในทุกระดับความสูง ปีกเครื่องติดตั้งวิงเล็ตปรับองศาอัตโนมัติซึ่งจะช่วยลดแรงกระแทกจากอากาศขณะบินผ่านพื้นที่ความกดอากาศแตกต่างกัน สีภายนอกของ Siam Jet Rider ได้รับแรงบันดาลใจจากพลังของธรรมชาติ มี 2 ชุดสีหลักคือสีขาวมุกกับแถบสีน้ำเงินเทอร์ควอยซ์สะท้อนความเป็นอิสระ และสีเทาเงินพร้อมลายไทยเรืองแสงที่ออกแบบโดยศิลปินร่วมสมัยของไทย ไฟภายนอกเป็นแบบ ultra LED ที่ปรับแสงอัตโนมัติทั้งกลางวันและกลางคืน พร้อมระบบรับรู้ทิศทางและระยะห่างเพื่อความปลอดภัยสูงสุดในเวลาขึ้นลงจอด เมื่อเข้าสู่ภายในห้องโดยสารของ Siam Jet Rider ความประทับใจแรกคือ ความหรูหราที่ใกล้ชิดธรรมชาติ ตัวห้องโดยสารรองรับผู้โดยสารได้ 8 คนมีการจัดวางที่นั่งในรูปแบบเลานอกึ่งส่วนตัว ทุกที่นั่งหุ้มด้วยหนังวัวอิตาลีคุณภาพสูง ปักลายด้วยมือโดยช่างฝีมือจากเชียงใหม่ พื้นไม้ภายในเครื่องใช้ไม้แท้เคลือบเงาอย่างประณีต เสริมด้วยพรมทอพิเศษจากผ้าไหมไทยที่ดูแลรักษาง่ายแต่ให้ความรู้สึกอบอุ่นและหรูหรา เบาะโดยสารสามารถเอนราบได้ 180 องศาพร้อมระบบปรับอุณหภูมิรายบุคคล ระบบนวด 4 จุดแบบ Deep Tissue Massage และการควบคุมผ่านหน้าจอสัมผัสข้างที่นั่ง ทุกที่นั่งมีพาร์ติชันกั้นส่วนตัวพร้อมไฟอ่านหนังสือแบบ warm tone ที่ไม่รบกวนสายตาหน้าต่างบานใหญ่พร้อมฟังก์ชันเปลี่ยนสีและความเข้มของแสงทำให้สามารถควบคุมบรรยากาศภายในได้อย่างเต็มที่ ระบบความบันเทิงใน Siam Jet Riders ถูกออกแบบให้เหนือระดับกว่าทุกเจ็ตรุ่นที่ผ่านมา โดยแต่ละที่นั่งมีจอสัมผัสขนาด 22 นิ้วแบบ 8K Ultra HD พร้อมหูฟังไร้สายระบบ Spatial Audio ที่ให้เสียงรอบทิศทางแบบเดียวกับโรงภาพยนตร์ ภายในเครื่องมีระบบเซิร์ฟเวอร์จัดเก็บภาพยนตร์ ซีรีส์และรายการจากแพลตฟอร์มต่างๆ กว่า 5,000 ชั่วโมง หรือสามารถสตรีมจากเครือข่าย Wi-Fi ความเร็วสูงที่ใช้การเชื่อมต่อผ่านดาวเทียมแบบ multi-orbit ระบบ AI ผู้ช่วยภายในเจ็ตชื่อว่า RIDA สามารถโต้ตอบเป็นภาษาไทยอังกฤษญี่ปุ่นและจีนผู้โดยสารสามารถสั่งการทุกอย่างได้จากเสียง เช่นการปรับแสงเปิดเพลงควบคุมอุณหภูมิ หรือแม้แต่สั่งเครื่องดื่มผ่านระบบอัตโนมัติจากบาร์ภายในห้องโดยสาร ซึ่งมีเครื่องชงกาแฟสดเครื่องดื่มแบบผสมอัตโนมัติและตู้เก็บไวน์อุณหภูมิควบคุม ห้องน้ำในเจ็ตรุ่นนี้ใช้ดีไซน์แบบ spa cabin ทั้งฝ้าเพดานและผนังบุด้วยกระจกไทเทเนียมเงา มีแสงไฟ ambient light สีทองนวลอ่างล้างหน้าทำจากหินภูเขาไฟธรรมชาติ ระบบสุขภัณฑ์อัตโนมัติแบบไม่สัมผัส และกลิ่นหอมเฉพาะตัวที่ปรับเปลี่ยนได้ตามช่วงเวลาบิน เช่นกลิ่นลาเวนเดอร์ช่วงกลางคืน หรือกลิ่นมะลิในตอนเช้า สมรรถนะของ Siam Jet Riders อยู่ในระดับท็อปของกลุ่มเจ็ตขนาดกลางใหญ่ เครื่องยนต์ twin turbo hybrid thrust ผลิตโดยบริษัทอเมริกันและญี่ปุ่นร่วมกัน พัฒนาให้สามารถใช้เชื้อเพลิง SAF Sustainable Aviation Fuel ได้ 100%ส่งผลให้ลด carbon footprint ลงได้ถึง 60%เมื่อเทียบกับเจ็ตรุ่นก่อนหน้า ความเร็วในการบินล่องอยู่ที่ 860 กิโลเมตรต่อชั่วโมง และความเร็วสูงสุดถึง 970 กิโลเมตรต่อชั่วโมง รัศมีการบินอยู่ที่ประมาณ 6,200 กิโลเมตร ทำให้สามารถเดินทางได้ไกลถึงยุโรปตะวันตกโดยไม่ต้องแวะเติมเชื้อเพลิง ระดับเพดานบินสูงสุดที่ 48,000 ฟุต ระบบปรับสมดุลแรงดันอากาศภายในอัตโนมัติแบบใหม่ช่วยให้ลดอาการเมื่อยล้าและเจ็ตแลกได้อย่างเห็นผล ระบบนำทางเป็นแบบ Real Time Integrated Flight Map ที่ผสานข้อมูลจากดาวเทียมกาลิเลโอ GPS และระบบจำลองอากาศทำให้นักบินสามารถประเมินเส้นทางได้ล่วงหน้าแบบแม่นยำ มีระบบออโต้ไพลอตขั้นสูงที่สามารถรับมือกับสภาพอากาศรุนแรงโดยอัตโนมัติ ระบบเบรกและล้อหลังออกแบบให้สามารถลงจอดได้บนรันเวย์สั้นเพียง 800 เมตร พร้อมกล้อง 360 องศารอบตัวเครื่องสำหรับการจอดและเข้าหลุมเก็บ ความปลอดภัยเป็นหัวใจหลักของ Siam Jet Riders โดยติดตั้งระบบตรวจจับวัตถุเคลื่อนไหวทั้งภายนอกและภายใน ระบบเลเซอร์ตรวจจับกระแสลมย้อน ระบบ AI วิเคราะห์ความผิดปกติของเสียงเครื่องยนต์ และระบบ EPU Emergency Power Unit ที่จ่ายไฟสำรองให้อุปกรณ์สำคัญตลอดเวลาหากเกิดเหตุฉุกเฉิน ราคาเปิดตัวของ Siam Jet Riders รุ่นมาตรฐานเริ่มต้นที่ 26.7 ล้านเหรียญสหรัฐพร้อมรับประกัน 3 ปีเต็มแบบไม่จำกัดชั่วโมงบินรุ่นยอดนิยมคือ Siam Jet Riders Signature ที่ราคา 32.4 ล้านเหรียญซึ่งรวมชุดตกแต่งภายในเต็มรูปแบบ และอุปกรณ์เสริมครบชุดส่วนรุ่นสูงสุด Siam Jet Riders Imperial อยู่ที่ 39.8 ล้านเหรียญมาพร้อมระบบความปลอดภัยเสริมระดับ VIP interior แบบ ultra custom ห้องประชุมแยกส่วนและการออกแบบตกแต่งภายในร่วมกับดีไซเนอร์ระดับโลก ค่าบำรุงรักษารายปีเฉลี่ยประมาณ 1.5 ล้านเหรียญรวมถึงบริการตรวจสอบระยะไกลการเข้าเช็คสภาพถึงที่และบริการอัปเกรดซอฟต์แวร์แบบ OTA โดยทีมวิศวกรของบริษัท Siam Jet Rider เป็นมากกว่าเจ็ตมันคือบทกวีของนวัตกรรมที่รวมความงามของไทยเข้ากับเทคโนโลยีล้ำยุคอย่างลงตัว ทุกเส้นสายบนลำตัวทุกฟังก์ชันภายในล้วนสะท้อนความใส่ใจและวิสัยทัศน์ระดับโลกของทีมผู้ออกแบบ ถ้าคุณกำลังมองหาเจ็ตที่ไม่ได้มีแค่ความเร็ว แต่ให้ประสบการณ์ของการบินระดับศิลปะ Siam Jet Rider คือคำตอบที่ชัดเจนที่สุดในปี 2025 หากคุณต้องการให้แปลสคริปต์นี้เป็นภาษาอังกฤษ หรือปรับความยาวตามแพลตฟอร์มอื่น เช่น TikTok หรือ Reel สามารถแจ้งเพิ่มเติมได้เลยครับ